หัวข้อที่ หก ภววิสัยกับการเลือกข้างของสื่อมวลชน การเลือกข้างเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สื่อมวลชนถูกจับตาจากสังคมว่าเป็นเรื่องสมควรหรือไม่ เพราะต้องคำนึงถึงภววิสัย เลือกข้างในที่นี้หมายถึงการแสดงความเห็นใดๆ ผ่านบทบรรณาธิการหรือบทความไปในทางที่จะเป็นประโยชน์แก่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ส่วนแนวคิดดั้งเดิมของภววิสัยคือ ยึดความเป็นกลางในการนำเสนอข่าวสาร ซึ่งข้อเท็จจริงเป็นสิ่งที่ยากจะทำได้ เพราะเพียงการเลือกข่าวสารในการนำเสนอตามหน้าที่ของนายทวารก็ไม่เป็นกลางเสียแล้ว แนวคิดใหม่ของภววิสัย จึงเน้นไปที่ความสมดุลของข่าวสารและความเป็นธรรมในการนำเสนอมากกว่า กรณีเลือกข้างเคยปรากฏในการเลือกตั้งที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อสื่อมวลชนใดเห็นด้วยกับนโยบายของพรรคการเมืองใด ก็สนับสนุนนโยบายของพรรคการเมืองนั้น แต่เมื่อเหตุการณ์เปลี่ยนไปและมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ สื่อมวลชนที่เคยเลือกข้างพรรคการเมืองหนึ่ง อาจไม่เห็นด้วยกับนโยบายที่เคยสนับสนุน แล้วหันกลับไปเลือกข้างอีกพรรคการเมืองหนึ่งก็ได้ ทั้งนี้ก็ต้องไม่เกี่ยวกับการนำเสนอข่าวสาร ในสถานการณ์เสื้อแดง ถ้านิยามการเลือกข้างมีความชัดเจนเช่นที่ได้กล่าว ก็จะเห็นว่าสื่อมวลชนกระแสหลักโดยส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นไปตามนั้น แต่ที่เห็นแนวโน้มว่าเลือกข้างน่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ เอ เอส ที วี ผู้จัดการ ซึ่งก็มีสิทธิ์กระทำได้ ประเด็นจึงอยู่ที่ว่าภววิสัยของหนังสือพิมพ์ เอ เอส ที วี ผู้จัดการ ต่อการนำเสนอส่วนที่เป็นข่าวมากกว่า ระหว่างการประกาศตนว่าฝักใฝ่ฝ่ายใด กับการเลือกข้างโดยไม่เปิดเผยตนนั้น อย่างหลังน่าจะเป็นอันตรายต่อสังคมมากกว่า เพราะประชาชนผู้รับสารอาจสับสนและนำไปสู่ความเข้าใจผิดได้